ปอ
เอาวิ่งไว้เลย
อาปา ฝออาฝา
แค่เดินนะ
นออานาหออาหาออาอากออากา ตออีตี สวัสดีค่ะวันนี้นับตัง
อันเขียน
จะมา
จะมา
อันเขียน
อ่าน
อ่าน
อัน
หนังสือ
หนังสือ
เขียน
นะคะ
ให้เพื่อนๆฟังนะคะ น้องนับตังตอนนี้อายุหกขวบนะคะ อยู่ชั้นอนุบาลสามนะคะ น้องนับตังจะมาอ่านหนังสืออะไรคะ นี่เลยมานีมานะนะคะ น้องณิชาอ่านหนังสืออะไรคะ หนังสืออะไรคะเล่มไหนคะอ๋อเล่มนี้เล่มนี้เล่มช้างเล่มช้างเล่มช้างนะคะอ้าวอ่านในพี่นับตังอ่านหนังสือก่อนอ่ะเปิดเลย
เออนี่ไกลเกินหน้าแล้วนะคะเนี่ย
อ่า อันนี้ชามาดูพี่นับตังอ่านก่อน
มอ อา มานอนออีนีมานีมานี มานีมีตากากา มีตาอา อามีตา
อ่าหน้าต่อไปค่ะ
แบบฝึก
อ่านต่อค่ะ
ตออาตา มออามา นออานา มออีมีดออีดีตออีตี ตออาตาดออีดีนออานาดออีดี มออามานออีนีมานี มออีมีตออาตามานีมีตา ตออาตามออีมีนออานาตามีนากออากามออามานออา นากามานา ตออาตามออามา นออานา ตา มา นา ตออาตามออีมีดอ นอ
นออา
นออานาดออีดีออาอามออามา นออานา
บทที่สอง
บทที่ สอง เลขไทยค่ะ
อ่านค่ะ
นอ
มามา
ออาอามออีมีนออานา
ไปนั่งกับพี่น้ำตังเลย พูดนะ
อามีนา
ไอ
อ่าเอานั่นนิชาไปนั่งกับพี่น้ำตังเลย
นอ อานามออีมีงออูงูนามีงู
อืม อ่านั่งลงนิชานั่งลง
นออานา มออีมีปออูปูนามีปู กออากา ดออูดูปออูปูกาดูปู งออูงู ดออูดูปออูปู งู ดู ปู มออามา นออีนีมานี มออามา นออานาออาอามานีมานาอา ปอ
เอาวิ่งไว้เลย
อาปา ฝออาฝา
แค่ตัวนะ
นออานาหออาหา
เอ๊ะ
ออาอากออากา ตออีตี บทที่สามเลขไทย
ผล
อืม
แถบ นา นามี ลูงู นา มีลูปูน
อืม
ี พา
สระโอ ตอโอ
โต มานีพาโต มา นา
หืม
นา มา นีพาโตมานา
อ่าต่อไป
อืม มานีอ่านเป็นเพลงได้ไหมอะ
บอบ่ได้
มานี พา
สระโอ ตออ่า
โต มานีพาโต หาปู
อืม
มานีพาโต ดูปู
อ่าเก่งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้